สวัสดีครับแฟนเพจ T&T Gadget Shop ครับวันนี้ผมจะทำรีวิวนะครับมาแล้วนะครับ ฟิล์มกระจกนะครับปกป้องเลนส์กล้องหลังนะครับสำหรับ vivo นะครับตัวที่ท็อปฮิตที่สุดตอนนี้คือ V23 5G นะครับโอเคครับตัวเลนส์ชิ้นงานนะครับเราจะมี 2 อย่างนะครับของเพจก็คือมีเลนส์นะฮะเลนส์ใสนะครับรอบฐานดำนะครับ บล็อกแสงแฟลชนะครับกับแบบใสนะครับทั้งแผ่นนะครับอันนี้คือล่าสุดที่เข้ามานะครับสำหรับลูกค้าที่ชอบแบบไม่อยากเป็นแบบรอบฐานดำอะไรอย่างเงี้ยนะครับ อันนี้ก็คือเป็นเลนส์ที่ถ่ายได้ปกตินะครับ เวลาติดเข้าไปแล้วนะครับ เพราะว่าดวงเลนส์จะเป็นแบบใสนะครับ แต่รอบฐานโดยรวมจะทำให้ตัวเครื่องหรูขึ้น แล้วก็จะบล็อกแสงแฟลชวิ่งเข้าหาเลนส์กล้องเวลาเปิดแฟลชถ่ายกลางคืนนะครับ ส่วนตัวนี้ก็คือเป็นงานแบบใสทั้งแผ่นนะครับ ครอบเลนส์เหมือนกันนะครับ วันนี้ผมจะทำรีวิวให้ดูก็คือติดแบบใสนะครับ โอเคครับ ตัวเครื่องนะครับ เรามีทั้งสีดำและสีขาวสีทองนะฮะ โอเค อันนี้คือชิ้นงานนะครับ เราจะติดเครื่องสีทองนะครับโอเคได้ชิ้นงานมาแบบนี้นะครับ ลูกค้าก็ ลอกแยกตัวฟิล์มกระจกนะครับ แบบนี้นะครับ ออกจากแผ่นรองนะครับอย่างนี้นะฮะ ก็อย่าไปจับด้านในของที่เป็นเนื้อกาวนะครับ เลนจะใสแบบนี้นะครับ ตัวเนื้อกาวจะติดกับผิวนะครับ โอเค ได้มาแบบนี้นะครับ ลูกค้าก็จับโดยรอบนะครับตัวนี้ก็ตัวบล็อกเลนจะพอดีกับตัวเลนกล้องนะครับนี่ฮะ จัดวางให้ได้ตำแหน่งนะครับของบล็อกเลนนะครับถ้าได้ตำแหน่งที่เหมาะสม ตัวนี้จะพอดีกับฐานเลนโดยรอบนะครับ ถ้าเราได้ตำแหน่งที่เหมาะสมแล้วนะครับ ตัวนี้ก็สามารถวางได้เลยครับ เราวางไว้แบบนี้ก่อนนะครับ โดยที่ว่าเราดูว่าโดยรอบฐานเลนนี่เหมาะสมแล้วนะครับ อย่าเพิ่งกดหน้าเลนนะครับ ทีนี้ถ้าตำแหน่งที่เหมาะสมแล้วนะครับ ลูกค้าก็ทางเพจจะมีเศษผ้านะครับ แล้วก็ใช้ปลายนิ้วนะครับลองเศษผ้าแบบนี้รีดอากาศนะครับเนื้อกาวจะติดประมาณนี้ครับ จะเริ่มดูดกับตัวฐานรอบเลนนะครับลูกค้าก็กดแบบนี้นะครับ ไล่ไปทีละส่วนนะครับ ลูกค้า อย่าเพิ่งเอานิ้วไปจับตอนแรกนะครับนี่ฮะถ้าไล่เนื้อกาวเป็นแบบนี้จะติดไปทีละส่วนละส่วนนะครับ กาวของเนื้อเลนเรานะครับ เวลาลอกเลนออก ไม่มีผลกับผิวของฐานเลนนะครับ ไม่ทำให้ตัวเครื่องเป็นรอย หรือว่าฐานเลนเป็นรอยนะครับอันนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ นี่ฮะ ติดง่ายมากครับเรียบร้อยแล้วเนี่ยครับ แบบใสนะครับนี่ ครับใสทั้งแผ่นนะครับ เลนฟิล์มกระจกปกป้องเลนนะครับ ถ่ายรูปชัดปกตินะครับ ติดแล้วใส่เคสได้ปกตินะฮะไม่ดันนะครับ เนี่ยครับ ติดเรียบร้อย ติดง่ายมากนะครับ รีวิวนี้สำหรับท่านลูกค้าที่เป็นเจ้าของเครื่อง V23 5G นะครับ หรือรุ่นอื่นๆนะครับ ใช้เป็นรีวิวประกอบในการติดได้นะครับ ติดง่ายมากนะครับ เรียบร้อยนะครับสำหรับเลนส์กล้องทีนี้ผมก็จะมีตัว ฟิล์มหลังแบบใหม่นะครับ อันนี้เป็น Kevlar สีดำนะครับ ตัวเครื่องสีทองนะครับ ผมจะใช้ Kevlar ฟิล์มหลัง Kevlar สีดำนี้ดูติดลงไปสีทองได้เครื่องจะเป็นยังไงนะครับ โอเคนะครับ เริ่มเลยนะครับ ตอนนี้ชิ้นงานได้มาแล้วก็ทำการแปะนะครับสติกเกอร์ไว้แล้วก็ดึงลักษณะนี้ฮะ แยกตัวชิ้นงานออกก่อนนะครับประมาณนี้นะครับ นี่ครับ ก็จะได้ชิ้นงานมาแล้วนะครับตัวนี้นะครับสำหรับคนที่แบบเอ้ยได้สีทองอย่าลองเปลี่ยนเท่ๆดูนะครับนี่ฮะ อันนี้ Kevlar แท้นะครับเป็นสีดำนะฮะจะปิดกับเครื่องสีทองนะครับของ V23 5G นะครับ ว่าติดแล้วออกมาจะสวยไหมนะครับ ตัวนี้ก็ดูที่บล็อกเลนส์กล้องนะครับเป็นหลักนะครับ จะพอดีกับทางบล็อกเลนส์นะครับ หาตำแหน่งวางที่เหมาะสมในระยะของตัวเลนนะครับกับด้านข้างนะครับ ประมาณนี้นะครับ ถ้าได้ตำแหน่งที่เหมาะสมแบบนี้แล้วก็สามารถรีดได้เลยนะครับ นี่นะครับ ตัวนี้ก็ลอกออกในแนวนอนนะครับปึ๊บนี่ครับ อันนี้เนื้อฟิล์มจะปกป้องผิวฝาหลังเครื่องนะครับให้เครื่องเราไม่เป็นรอยนะครับฝาหลังเครื่องเราจะสวยเหมือนเดิมถ้าเกิดเราใช้ไปนานๆนะครับ นี่ครับ เสร็จเรียบร้อยครับนี่สำหรับ Kevlar นะครับแบบดำนะครับ Kevlar ดำนะครับสำหรับบางท่านที่ต้องการที่จะ ติดเปลี่ยนสีฝาหลังดูนะครับ ตัวนี้ชิ้นงานเราก็มีนะครับแผ่นละ100 บาทนะครับ ทีนี้สรุปสินค้าของเรานะครับฟิล์มกระจกปกป้องเลนส์กล้องนะครับราคาอยู่ที่159 บาทนะครับหรือลูกค้าจะสั่ง ฟิล์มหลังเครื่องแบบใส Kevlar นะครับแบบด้านหรือว่า Kevlar ดำแบบด้านแบบนี้นะครับ2ชิ้นงานนะครับทางเพจจัดโปรโมชั่นอยู่ที่189 บาทนะครับเฉพาะเลนส์กล้องหลังนะครับ159 บาทนะครับชุด2ชิ้นนี้189 บาทนะครับสามารถเก็บเงินปลายทางได้นะครับทางเพจไม่บวกเพิ่มนะครับสินค้าเพจนำส่งฟรีด้วยขนส่งเอกชน เคอรี่นะครับ ขอบคุณสำหรับลูกค้าที่ติดตามรีวิวของเพจตลอดนะครับสินค้าเพจมีดีๆมาแนะนำตลอดนะครับ ฝากลูกค้ากดติดตามเพจด้วยนะครับรีวิวนี้ผมฝากไว้เท่านี้นะครับขอบคุณครับ